ปัจจุบันนี้นะครับเราได้เห็นการ์ดจอแบบใหญ่โตมหึมามากขึ้นเรื่อยๆนะครับสามสล็อตสี่สล็อตเนี่ยเป็นเรื่องปกติแล้วนะครับจริงๆอยู่ว่าไอ้การ์ดจอใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ยครับมันมีมานานแล้วนะครับแต่ว่าสมัยก่อนมันเป็นแค่พวกการ์ด custom ของพวกแบรนด์ เอ ไอ บี Partner เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าพอไอ้สอง gen สาม gen หลังนะครับเราได้เห็นการ์ด Founders Edition หรือว่า Reference ทั้งหลายมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นมานะครับทำให้ไอ้พวกแบรนด์การ์ด custom เนี่ยมันต้องขยับหนีใหญ่โตมหึมาตามขึ้นมาอีกนะครับใหญ่กว่า Founders อีกก็ว่าได้นะครับจนปัจจุบันนี้เรียกได้ว่าใหญ่กว่าเมนบอร์ดก็ว่าได้แล้วเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าไอ้เรื่องการ์ดจอใหญ่เนี่ยมันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรมากนะครับสำหรับคนทั่วไปเพราะว่าอย่างแรกคุณก็เลือกง่ายๆนะครับดูความยาวของตัวการ์ดจอแล้วก็ไปดูว่าเคสของคุณมันใส่ได้ไหมนะครับต่อมานะฮะก็คือไอ้พวกการรับน้ำหนักของตัวการ์ดจอเนี่ยไม่น่าจะคิดอะไรมากเพราะว่าถ้าคนซื้อการ์ดจอแบบระดับ high-end ใบใหญ่ๆจริงๆเมนบอร์ดที่ใช้ที่เหมาะสมคู่กันก็ควรจะเป็นเมนบอร์ดที่มันมี bracket พี ซี ไอ เหล็กๆมาเพื่อรองรับน้ำหนักตรงนี้นะครับเท่านี้ก็น่าจะเป็นอันจบแล้วนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเวลาคุณติดตั้งเข้าไปต่อให้คุณมี bracket เหล็กก็ตามนะครับคุณจะเห็นว่าการ์ดหนักๆเนี่ยมันจะ ห้อยออกมาเงี้ยก็คือด้านหน้าของตัวการ์ดเนี่ยมันจะตกลงมานิดนึงนะครับซึ่งคนส่วนใหญ่จะคิดว่าก็ก็ห้อยแล้วไงก็ปล่อยมันใช้ไปดิเพราะว่าเรา test เกมมันก็ไม่กระตุกมันก็ใช้งานได้ปกติไม่ใช่หรอ ถูกต้องครับแต่ว่าวันนี้ผมเริ่มรู้สึกแล้วนะว่ามันมีประเด็นเพิ่มเติมขึ้นมาโดยเฉพาะกับการใช้การ์ดจอผ่านไปหลายๆปีเนี่ย ข้อมูลตรงนี้นะครับผมเอามาจากยูทูบเบอร์ชาวเยอรมนีบ้านพี่เมืองน้องเราเองนะครับช่อง Chris Fix นะครับอันนี้ใน YouTube เขาก็ออกมาว่าเอ่อ NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์แปดศูนย์ Ti ซึ่งเป็นหนึ่งในการ์ดจอที่ขายดีที่สุดของปี สองพันสิบแปด เนี่ยพังหลังจากใช้งานมาหลายๆปีนะครับสาเหตุหลักๆเลยก็คือตัว จี พี ยู การ์ดจอที่ห้อยด้วยน้ำหนักตัวของมันเนี่ย ดึง Memory Module จี ดี ดี อาร์ หก หลุดออกมาจากตรงจุดช่องบัตรกรีของเขานะครับและนาย Chris Fix นี่เป็นใครนะครับเขาก็ตามชื่อเขาอะครับ Chris Fix ชื่อ Chris เป็นคนซ่อมการ์ดจอนะครับถ้าการ์ดจอมีปัญหาหลังหมดประกันคุณก็สามารถส่งไปให้คนนี้เขาซ่อมได้นะครับซึ่งเขาก็จะมีวิดีโอสอนการซ่อมโชว์วิธีอะไรต่างๆมากมายนะครับซึ่งเขาก็บอกว่าไอ้ปัญหาของไอ้การ์ดจอที่ผ่านไปหลายๆปีเนี่ยมันเกิดขึ้นจากน้ำหนักของตัวการ์ดจอที่ห้อยลงด้านหน้านะครับและจุดที่เจอปัญหาเนี่ยก็จะเป็นไอชิป Memory จี ดี อาร์ หก ตรงบริเวณใกล้ๆกับสล็อตของ พี ซี ไอ นะครับ เพราะตรงบริเวณนั้นเป็นจุดที่เกิดการ พี ซี บี Flex หรือว่าการงอมากที่สุดนะครับ ซึ่งช่วงแรกๆนะครับ การใช้งานไปมันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ เพราะว่ามันก็ยังยังใหม่ไงบัตรกงบัตรกีอะไรต่างๆก็แน่นนะครับ แต่ว่าผ่านไปประมาณ สี่ ปีเนี่ยจากการใช้การ์ดจอตัวนี้นะครับ ก็แน่นอนนะครับว่าอย่างแรก พี ซี บี งอ อย่างที่สอง เจอความร้อนอาจจะเจอความชื้นไปด้วยหลายอย่างทำให้ไอ้พวกขาบัตรกรีทั้งหลายเกิดคราบออกไซด์ขึ้นมานะครับ ทั้งหมดนี้ผมไม่ได้พูดเองนะ เป็นคำอธิบายของนายคริสฟิกส์นะครับ โดยหลังจากเกิด คราบออกไซด์มีการออกซิเดชันขึ้นมาแล้วเนี่ย contact point หรือว่าจุดบัดกรีเนี่ยก็จะมีการเคลื่อนที่หรือว่าหลุดออกมาได้นะครับซึ่งการซ่อมเป็นยังไงนะครับสำหรับนาย Chris Fix ก็เป็นเรื่องชิวๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาก็สามารถเอาชิปแรมวางกลับไปที่เดิมก็ได้ถ้ามีเครื่องมือที่เพียบพร้อมนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับคุณควรจะป้องกันไว้ดีกว่าเพราะว่าต่อให้การ์ดจอพวกนี้ชิปแรมขยับชิปแรมเลื่อนมันสามารถซ่อมได้ก็จริงแต่ว่าการซ่อมการ์ดจอหลายๆคนที่เจอมาหลายๆคนที่เอาไปเคลมก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่ามันแบบผีเข้าผีออกอะถ้าคุณไปเจอศูนย์บริการเจอช่างที่ได้มาตรฐานนะครับโอเคซ่อมมาอาจจะใช้ได้เหมือนใหม่นะครับหรือว่าถ้าคุณไปเจอช่างที่แบบว่าไม่มีฝีมือวางชิปไม่แม่นอะไรต่างๆเนี่ยครับบางทีอาจจะพังไปเลยหรือว่าอาจจะเอามาแล้วใช้งานได้แย่กว่าเดิมก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นถึงบอกไงว่าป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะครับก่อนจะไปสรุปกันนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ หลักการป้องกันยังไงนะครับก็ก็ค้ำการ์ดจอครับง่ายๆเลยนะเพราะว่าการ์ดจอเนี่ยสมัยนี้น้ำหนัก หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมเนี่ยครับ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์แปดศูนย์ Ti มันเป็นการ์ดหลายปีแล้วน้ำหนักไม่ได้มากเท่าตอนนี้ด้วยซ้ำนะครับแต่พอผ่านไปสักพักมันยังเกิดอาการเลยและนายคริสฟิกส์ก็บอกด้วยว่ามันไม่ได้เกี่ยวหรอกครับว่าเป็นเฉพาะ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์แปดศูนย์ Ti แต่ว่าด้วยหลักการอะไรต่างๆแล้วสามารถเกิดขึ้นกับการ์ดจอได้ทุกตัวนะครับการ์ดจอที่มีน้ำหนักมากและไม่มีตัวอะไรค้ำเนี่ยครับอันนี้ก็ไม่ใช่แค่ตัวนี้แต่ว่า เอ เอ็ม ดี NVIDIA ตัวไหนก็เป็นได้เช่นกันแต่ผมกังวลว่าพวก NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ Series ตัวใหม่ๆเนี่ยอาจจะมีโอกาสเป็นได้มากกว่าเพราะน้ำหนักของมันเนี่ยมากกว่า สองศูนย์แปดศูนย์ Ti อีกเยอะเลยด้วยเช่นกันบางตัวนี่หนักพอ gaming notebook แล้วก็ว่าได้นะครับส่วนที่ค้ำการ์ดจอเนี่ยครับมันก็ไม่ได้หายากอะไรมากมายหรอกครับการ์ดใหญ่ๆหลายๆตัวแต่ละแบรนด์พวก อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ เนี่ยเขาก็แถมมาแทบจะทุกค่ายแล้วนะครับคุณก็หยิบมันออกมาใช้เท่านั้นเองนะครับหรือว่าถ้าคุณซื้อการ์ดที่มันไม่ได้มีแถมที่ค้ำมาคุณก็สามารถซื้อที่ค้ำแยกเพราะเป็นอีกหนึ่งสินค้าที่มีการขายในหมวดหมู่ของการตกแต่งคอมแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับหรือว่าถ้าไม่อยากจะซื้อจริงๆอยากจะดิบๆหรือว่าอยากจะดีไซน์ของตัวเองเนี่ยคุณก็สามารถ ดี ไอ วาย ที่ค้ำการ์ดออกมาเองก็ได้นะครับไม่ว่าคุณจะเอาตะเกียบมาตัดหรือว่าจะเอาไขควงมาวางอะไรก็แล้วแต่คุณนะครับแต่ขอให้ไอ้ตรงที่มันสัมผัสกับตัวการ์ดจอเนี่ยอย่ามีโลหะแค่นี้ก็พอนะครับข้อหนึ่งส่วนข้อสองนะครับน้ำหนักการค้ำระยะการค้ำเนี่ยคุณควรจะค้ำให้ตัวการ์ดจอของคุณอยู่ในระนาบที่เป็นแนวตรงนะครับไม่ใช่ดันที่ค้ำสูงจนแทนที่การ์ดจอห้อยกลายเป็นการ์ดจอชี้ขึ้นอย่างนี้อันนี้ก็ไม่ได้เช่นกันเพราะว่ามันยังอยู่ในเข้าข่ายของไอ้ พี ซี บี Flex ที่เรียกว่าแผ่น พี ซี บี งออาจจะทำให้ชิปแรมหลุดหลังจากการใช้งานไปนานๆก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วคุณก็ไปหาที่ค้ำมาซะนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีตอนนี้กันไว้ดีกว่าแก้เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยผมคิดว่าการซ่อมการ์ดจอไม่น่าจะง่ายอะไรเท่ากับเมืองนอกด้วยซ้ำนะ